ฮัลโหล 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 วันนี้มาจาก FPVthai นะครับ แบงค์ครับ วันนี้เราจะมาเสนอชุด E011 FPV บวกกับหน้ากาก eChing 007 Pro นะครับ เป็นแพ็กเกจที่เรากำลังนำเสนอในตอนนี้นะครับ ตัว eChing 011 เป็นตัวลูกพี่ของ E010 ที่ทุกคน เล่นกันมานะครับผม แล้วก็ตัวหน้ากาก VR ครับ VR 007 Pro ครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย เรามาดูเจ้าตัวโดรนกันก่อนนะครับ ตัว E011 Modify จาก FPVthai นะครับ โดยที่เราทำการติดกล้อง FPV ขนาด 600 TVL เข้าไปที่เจ้าตัว E011 ครับ พร้อมกับกรอบ โครงข้างบนเพื่อให้เพิ่มความแข็งแรงให้กับเจ้าตัวโดรนตัวนี้นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะไม่มีตัวกรอบสีข้างบนบวกกับกล้องมาด้วย เราเพิ่มให้คุณเพื่อให้สามารถเล่นกับตัว หน้ากาก VR 007 Pro ได้เลย บิน FPV กันได้เลยนะครับผม โอเคครับ โดยเจ้าตัวโดรนตัวนี้เป็นโดรนขนาด 65 มิลลิเมตรนะครับ มอเตอร์จะใหญ่กว่าตัว E010 โดยที่เป็นขนาด 7x16 มิลลิเมตรทำให้มีความแรงมากกว่าตัวโดรน E011 มากครับ แล้วก็ยังมีอัปเกรดบอร์ดทำให้บินนิ่งขึ้น เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง มีตัว charger ใบพัด ไขควงนะครับ ต่อไปก็จะมีตัวเลโก้ที่ติดมากับตัว E011 ที่มาอยู่แล้ว 2 คือตัว manual ที่มาในภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ตัวรีโมท นะครับ โอเคครับ ตัวรีโมทต่อไปก็จะเป็น ตัวเลโก้หุ่นเลโก้ที่ติดมากับตัว 011 นะครับ จะให้น้องๆเอาไปเล่นต่อเลยก็ได้ น่าโหดมาก เก็บไว้ก่อนเพราะเราไม่ได้ใช้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวรีโมทกันอีกทีนะครับ ตัวรีโมทเนี่ยถ้าเปิดออกมาจะใช้ แบตเตอรี่ขนาด Triple A นะครับ A 3 ตัว 3 ก้อน เพื่อให้สามารถบังคับตัวโดรนตัวนี้ได้นะครับ ไม่ได้แถมมาในกล่องนะครับ ต้องไปซื้อเพิ่มเอง โอเค เรามาดูรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าครับ พอหงายตัวโดรนขึ้นเนี่ย ก็จะเห็นว่าภายใต้เนี่ยมีปลั๊กของมอเตอร์เสียบเข้ามา เป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ ทีนี้รุ่นนี้ดีมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดมอเตอร์เสียสามารถสลับออกได้เลย โดยที่ไม่ต้องบัดกรีเพิ่มนะครับ ซึ่งเยี่ยมมากในการเล่นระยะยาวนะครับ โดยอีกอย่างต่อไปเรามาดูแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเป็นขนาด 1 เซลล์ 3.7 โวลต์ 260 มิลลิแอมป์นะครับ โดยในกล่องเนี่ยจะมีให้ 1 ก้อน แต่สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับผม โอเคสำหรับรีโมทนะครับ ง่ายๆครับ มีซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ ข้างขวาคือหน้าเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา trim นะครับ แล้วก็ตัวโหมด headless นะครับ อยู่ข้างซ้าย ง่ายๆแค่นี้เอง เหมาะสำหรับน้องๆที่กำลังเริ่มเล่นใหม่ หรือว่าคนที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาเปิดดูข้างในกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าสำคัญมากๆในการปรับช่องสัญญาณของช่องกล้องที่เป็นตัวส่ง อยู่บนโดรน โดยที่พอเราเปิดออกมาเนี่ย ยกตัวโครงสีน้ำเงินขึ้น
เวลาเปลี่ยน
แต่อย่าลืมว่าก่อนจะปรับช่องสัญญาณเนี่ยจะต้องใส่แบตก่อนนะครับ
ต้องใส่แบตก่อนนะครับ
ใส่ เปิดตัวโดรนเพื่อที่จะเปลี่ยนสัญญาณกล้องนะครับ
ใส่แบตแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นกันหลายๆคนเนี่ยอาจจะสัญญาณจะชนกันได้ ทีนี้ถ้าลองสังเกตดีๆภายในตัวโดรนเนี่ยเปิดขึ้นมาจะมีปุ่มหนึ่งสีขาวๆสามารถใช้กดเพื่อเปลี่ยนตัวช่องสัญญาณได้ครับ
จะเห็นว่าไฟติดข้างใน ต้องดูกดปุ่
นะครับ
มนี้นะครับ
โอเค พอกดปุ๊บปิดตัวกล้องก็จะจำตัวช่องสัญญาณนี้ไว้เพื่อเล่นในครั้งต่อไปทำแค่เพียงครั้งเดียวครับ
สามารถเปลี่ยนช่องสัญญาณของกล้องได้
หรือว่าถ้าเกิดซื้อไปเล่นคนเดียวก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้
โอเค
เพราะว่าเราเชื่อต่อมาให้เรียบร้อยแล้วเสียบปลั๊กปุ๊บเล่นได้เลยนะครับ
โดยเจ้าตัวนี้มีถึง 48 ช่องสัญญาณเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลว่า จะ ซ้ำกัน
ทีนี้เรามาดูแว่นกันบ้างดีกว่าครับ ตัวแว่น VR 007 Pro ของ Eachine นะครับ ที่เรากำลังขายคู่กับตัวโดรนตัวนี้ มีความกว้างของหน้าจอเนี่ย 4.3 นิ้ว ความละเอียด 480 x 272 พิกเซลครับผม โดยที่ในกล่องเนี่ยจะประกอบด้วยตัวแว่น แล้วก็แพ็กเกจอีกหนึ่งแพ็กเกจนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า ตัวแว่นเนี่ยเป็นตัวสีดำพลาสติก สวยเลยทีเดียว ใส่ง่ายนะครับ โดยที่ ไม่หนักมากทำให้เวลาเราเล่นเนี่ย ไม่เกะกะเกินไป 2 คือมีตัวแบตเตอรี่ครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่แน่นอน โดยที่ไม่ต้องไปซื้อแบตเพิ่มเหมือนกล้องรุ่นอื่นๆ พร้อมกับเสาสัญญาณ1เสา ทีนี้ ก็จะมีตัวสติกเกอร์แล้วก็สายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เป็นสาย micro USB เพื่อต่อกับแบตเตอรี่ แล้วก็ เวลาเราชาร์จเนี่ย ก็คือเอาตัวสาย micro USB เนี่ยเสียบไปที่แบตเตอรี่นะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งที่เป็น USB port เสียบไปที่ชาร์จมือถือปกติทั่วไปที่เราใช้กันอยู่นี่เอง หรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน มาดูแบตเตอรี่กันนิดนึงครับ แบตเตอรี่เป็นขนาด 1,600 มิลลิแอมป์ 3.7 โวลต์ครับ ซึ่งเล่นได้เนี่ยน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงได้ครับ แล้วแต่ว่าเราเล่นหนักหรือเล่นเท่าไหร่ ทีนี้เรามาลองกันเลยดีกว่าว่าเราจะเชื่อมต่อเจ้าตัวแว่นเนี่ยกับเจ้าตัวโดรนยังไงนะครับหนึ่งเลยก็คือ เสียบแบตเข้ากับที่ตัวแว่นก่อนนะครับ ชี้ข้างๆ โอเค จัดก่อน โอเค ทีนี้ก็ติดแล้วครับ เป็นจอสี
เสียบโดรนนะครับ เพื่อให้ลองแว่น
ขาวๆนะครับ ต่อไปเราต้องเสียบแบตเข้ากับโดรนครับ เพื่อให้เปิดกล้องที่โดรน เพื่อทำการส่งสัญญาณมาที่ตัวแว่น ปึ๊บ กระพริบเรียบร้อย โอเคเดี๋ยววางเจ้าตัวโดรนไว้ก่อน
โอเคเปิดแล้ว
ทีนี้เราจะมาทำการจูนแว่นครับ ให้เข้ากับตัวโดรน โดยที่ปุ่มจูนเนี่ย
นี่ก็ต้องมาจูน
จะอยู่ทางด้านขวามือของแว่นนะครับจะมีปุ่ม
ปุ่มจูนก็จะอยู่ข้างๆนะครับ
จูนช่อง ทั้งหมดมี 48 ช่องสัญญาณนะครับ สามารถเล่นได้หลายๆช่องเลย เหมือนกับจูนทีวีสมัยก่อนครับ กดจูนไปเรื่อยๆจนกว่าจะ พบภาพของตัวโดรน จึ๊บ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  โอเค ปึ๊บ ติดแล้วเจอแล้วครับ ทีนี้เราก็จะมาลองดูกันว่าภาพเป็นยังไง เดี๋ยวจะออกไปบินข้างนอกให้ดูนะครับว่าภาพจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้าง ติดตามเลยครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลยทีนี้ไฟล์เป็นยังไง ทีนี้อาจจะดูมีสะท้อนนิดหน่อย เพราะว่าต้องการให้เห็นภาพจริงๆจากตัวแว่นนะครับ เพราะเอากล้องมาจ่อหน้าจอแว่น จริงๆแล้วถ้าใส่แว่นดูเฉยๆจะภาพชัดกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นภาพตัวอย่างในการบินนะครับ ที่ใช้รีโมทตัวอันเล็กๆนั่นแหละครับในการบิน ซึ่งเห็นได้ว่าบินได้โอเคอยู่ วันนี้ ลมแรงพอสมควรครับในการบิน บางทีอาจจะบินยากนิดนึง แต่ว่า สามารถบินข้างนอกได้ครับ มีลม โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรีวิวของเรายังไงติดตามเราต่อได้ที่ Facebook/FPVthai นะครับ ขอบคุณมากครับ